สุ่มสีแต่งหน้าจากโดมิโน่กันค่ะบนโดมิโน่ก็จะมีเลขอยู่ สุ่มสีและสุ่มชั้นแต่งหน้าเริ่มกันที่รองพื้น ได้สีน้ำเงินสองชั้น สีน้ำเงินสองชั้นเริ่ม ชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อไปชั้นที่สองอันนี้คือน้ำเงินจริงนะ แต่เราใช้ F3 มันเลยเป็นสีม่วง มาต่อกันชั้นที่สอง รองพื้นชั้นที่สองเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะเซตรองพื้น สีน้ำเงินด้วยแป้งฝุ่นทำไมมันกระด่างอย่างนี้ ต่อไปสีแก้มกันดีกว่า สีเหลืองหกชั้น ชั้นที่หนึ่ง
ของมาส่งครับ
ภาวนาให้พี่ไปรษณีย์อย่าไปบอกต่อกับใครว่าเราแต่งหน้าอยู่บ้านแบบนี้